เราจะมาถักดอก ห้ากีบแบบนี้นะคะ ถักห้ากีบแบบนี้ ลงใต้วงแขนเนี่ย หนึ่ง สอง ด้านหน้าสองดอก ด้านหลังสองดอกเป็นข้างละสี่ดอกนะคะ ลงสองจุดตรงนี้ อันนี้เป็นรอบอกนะคะ เราจะลงจุดนี้กับจุดนี้ ฝั่งนี้เราก็จะลงจุดนี้กับจุดนี้ค่ะ อันนี้คือช่วงแขน มันก็จะมีปัญหาแค่ตรงนี้ละค่ะ เราจะใช้วิธีถักเหมือนกันกับดอกแซมริมคอเลยนะ ลงสองจุดนี้ที่บอกหน้าหลังนะคะ เราจะไม่ถักตั้งแต่เริ่มต้นให้ดูค่ะ วิธีถักก็เหมือนเดิม พันไหมสิบรอบ x สิบสองหลัก แล้วก็ทำโซ่ห้า ปัก x ลง หลักเว้นหลักนะคะ ให้ได้ทั้งหมดหกห่วง วิธีถักก็เหมือนดอกแซมรอบคอเลยค่ะ กีบแรกนะคะ เราจะเอาไปเชื่อมก็ถักเหมือนกันกับดอกแซมรอบคอ ใช้โซ่สามค่ะ เราจะปักลงไปจุดนี้นะ จุดกึ่งกลางตรงนี้เลยเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็จุดที่ห้าคือจุดนี้ค่ะ เราจะถักเชื่อมเข้าไปทั้งหมดห้าจุด หมุนงานเล็กน้อย ปักลงไปในจุดเชื่อม ดึงผ่าน โซ่สาม ดึงผ่านกับพอสองคอ ลงด้านนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ วิธีถักเดียวกันกับริมคอเลยค่ะ ขึ้นกีบใหม่ โซ่สอง F พอสองคอสามครั้ง ปลดหมดนะ โซ่สาม แล้วก็จุดถัดไป เราจะไม่ลงรายละเอียดแล้วนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเดิมทุกประการเลยค่ะ กับริมคอ ถักไปให้ครบทุกจุด เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จ นี่นะคะ ดอกแซมใต้รักแร้ของเรา ตรงนี้ก็จะมีห้ากีบ เหลือหนึ่งห่วง ลักษณะงานก็จะเหมือนกับดอกแซมรอบคอของเราค่ะ ทีนี้จุดที่สองก็จะลงตรงนี้นะคะ จะลงหนึ่งจุดแล้วก็สองจุดตรงนี้ค่ะสำหรับชิ้นหน้านะเราจะเกี่ยวเข้าไปกีบนี้ค่ะ กีบนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ จุดที่ห้าก็จะเกี่ยวลงตรงนี้ค่ะก็จะเหลือหนึ่งห่วง เราขึ้นงานปกตินะแล้วเอา โซ่สามแล้วก็เริ่มเชื่อมค่ะจุดที่กำหนด เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จค่ะ เราก็ได้ดอกแซมใต้รักแร้ครบทั้งสองดอกเลยนะคะดอกละห้ากีบจะเหลือหนึ่งห่วงดอกนี้ก็ห้ากีบแล้วก็เหลือหนึ่งห่วงค่ะ ต่อไปเราจะถักแบบเดียวกันนี่นะคะด้านหลังตำแหน่งตรงกันเลยค่ะ เราพลิกงานให้ดูนี่นะคะตำแหน่งนี้เลยตำแหน่งดอกแซมใต้รักแร้เราถักออกมาเหมือนกันทุกประการนะคะ หกห่วงแล้วเราก็จะถักห้ากีบแล้วเอาห่วงสุดท้ายเนี่ยเอาไปเกี่ยวกับห่วงด้านหน้า ตรงช่วงนี้เราจะไม่ทำกีบนะคะตรงช่วงใต้รักแร้เนี่ย นี่ค่ะเราถักเหมือนเดิมปกติเลยกีบแรกสมมุติเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนเนาะอ่าเราก็เชื่อมงานเข้าไปจุดเดียวกันนี้แหละค่ะจุดที่ว่าเราใช้เชื่อมไปแล้วสี่ครั้งเนี่ยนี่ครั้งที่ห้าเราก็เชื่อมไปจุดเดียวกันเนาะ จุดที่หนึ่ง จุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่จุดที่ห้าเรามาเจอกันตรงจุดที่ห้าค่ะ เราถักมาจนถึงกีบที่ห้าแล้วนะคะเราจบกีบนี้ด้วยโซ่สองเราก็ X ลงบน X ค่ะ ทีนี้มาถึงห่วงนี้นะคะให้เราปักเข็มลงไป แล้วก็ทะลุไอ้ห่วง ของชิ้นหน้าด้วยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะดอกแซมชิ้นหน้า แทงเข้าไปเลยเราจะเชื่อมให้มันติดกันค่ะ แล้วก็ให้เรา X ลงไป ปักเข็มลงไปในนี้ค่ะในห่วงโซ่เนี่ย เพื่อที่ให้มัน ติดกันค่ะเนี่ยแล้วก็ล็อกหนึ่งครั้ง ตัดไหมได้เลยนะคะแล้วก็เก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยมาดูงานเห็นไหมคะนี่คือใต้รักแร้ของเรานะ ดอกประกบดอกแบบนี้ค่ะเพราะว่าเราไม่ต้องการกีบนี้มาเราเลยเอาห่วงกับห่วงมาเชื่อมกันนะคะส่วนดอกต่อไป ดอกนี้ค่ะก็ทำเหมือนกันกับดอกนี้เชื่อมหนึ่งสองสามสี่ห้ากีบ แล้วก็เอาห่วง ที่จะทำกีบที่หกแบบนี้มาเชื่อมกันนะคะก็คือแทงทะลุห่วงนี้ไปด้วยแล้วก็เกี่ยว แล้วก็ล็อกหนึ่งครั้งเก็บไหมให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จค่ะ นี่นะคะดอกใต้รักแร้ของเราก็จะเป็นสองดอกประกบกันแบบนี้ เห็นไหมคะมันจะเชื่อมกันตรงห่วง ถักให้ได้แบบนี้นะคะ ส่วนข้างนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะจุดใต้รักแร้ด้านหน้าด้านหลังนะคะ นี่ประกบกันแบบนี้ ต่อไปนะคะเราจะถักดอกเต็มลงในช่องว่างหน้าหลัง แล้วก็ด้านข้าง ก็เหมือนกันค่ะ ทุกจุดเลยนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน นี่ค่ะ จะถักหกกีบเต็มหมดเลย เราถักกีบแซมขึ้นด้วยการพันเข็มสิบครั้งแล้วก็ทำหกห่วง โซ่สอง F แล้วก็พอสองคอสามครั้งพอครั้งที่สามถักโซ่สามเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดู ตรงจุดกลางอกแล้วกันค่ะ นี่นะจุดกลางอก หกกีบค่ะเราจะเชื่อมเข้าไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อย่างเช่นจุดนี้ก็หกเหมือนกันนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกจุดนะคะทุกจุดเลย แต่เดี๋ยวเราจะสาธิตติดตรงกลางอกนะคะเราปักลงไปตรงนี้เลย ปักเข็มเข้าไปแล้วดึงผ่านค่ะ โซ่สาม มาเกี่ยวกับพอสองคอหลักเมื่อกี้ พอสองคอครั้งที่หนึ่ง พอสองคอครั้งที่สอง ได้สองครั้งแล้วก็ F จบกลีบนี้ด้วยโซ่สอง แล้วก็ X ลงบน X ของแถวที่แล้ว ขึ้นกลีบต่อไปนะคะ โซ่สอง F ครั้งที่หนึ่ง พอสองคอสามครั้ง ครั้งที่หนึ่ง พอสองคอครั้งที่สอง พอสองคอครั้งที่สาม ต่อด้วยโซ่สามค่ะ แล้วก็เอาไป ดึงผ่านกับระหว่างกีบเห็นไหมคะเราเชื่อมปลายกีบทีนี้ก็มาระหว่างกีบ ดึงผ่านเลย โซ่สาม แล้วก็มาเกี่ยวกับพอสองคอหลักเมื่อกี้ ต่อได้พอสองคอหรือพันเข็มสองครั้งนะคะลงห่วงเดิมอีกสองหลัก ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง แล้วก็ F หนึ่งหลัก จบกีบด้วยโซ่สอง X ลงบน X ของแถวที่แล้วจะขึ้นกีบต่อไปก็โซ่สองนะคะทำแบบนี้จนครบทั้งหกจุดหรือหกกีบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงกีบสุดท้าย เราถักจนมาถึงกีบสุดท้ายแล้วนะคะ พอสองคอครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองแล้วก็ F หนึ่งหลัก จบกีบด้วยโซ่สอง นี่เห็นไหมคะกีบสุดท้ายเราก็มา C ดึงผ่านกับจุดเริ่มต้น แบบนี้ค่ะล็อกหนึ่งครั้ง ดึงไหมเล็กน้อยแล้วก็ตัดเก็บหางไหมนะคะ เราจะ เก็บงานไปเลยนะแต่บางคน ก็สามารถตามมาเก็บทีหลังได้นะแต่เราชอบเก็บงานไปเลยเพราะเดี๋ยวขี้เกียจเก็บหางไหมค่ะ เก็บซ่อนตามซอกโซ่งานของเรานะ หางไหมนี่ก็ให้อยู่ด้านหลัง งานเราจะได้ดูเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะดอกแซมดอกเต็มของเรา ทั้งหกกีบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกกีบแล้วก็หกจุด เห็นไหมคะ เชื่อมปลายกีบแล้วก็มาระหว่างกีบปลายกีบระหว่างกีบเนี่ยค่ะมันจะสับกันอย่างเช่นจุดนี้นะคะเราก็เชื่อมตรงนี้ก็ได้เนี่ย ปลายกีบระหว่างกีบแล้วก็ปลายกีบระหว่างกีบแล้วก็มาปลายกีบจบที่ระหว่างกีบนะคะ เนี่ยถักแซมลงในช่องว่างนะคะแม้กระทั่งด้านข้างก็เหมือนกัน นะคะ หน้าหลังเหมือนกันหมดเลยรอบตัวตรงวงแขนเหมือนกัน นี่นะคะ นี่ตรงหัวไหล่เห็นไหม เนี่ยแล้วก็ใต้รักแร้เราถักเสร็จแล้วตรงนี้มีปัญหาแค่สองจุดตรงนี้เราก็ถักไปแล้วนะคะนอกนั้นก็ถักดอกเต็ม ให้ถักลงในช่องว่างทุกจุดเลย ต่อไปเราจะมาถักริมแถวปลายสุดกันนะคะ ในแถวปลายสุดนะคะเราจะถักดอกแซมลงห้าจุดค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจุด หนึ่งดอกแซมมีหกกีบนะคะโดยกีบแรกเนี่ยเราจะถักออกมาหนึ่งกีบเต็มตรงนี้เราถึงโซ่สามแล้วใช่ไหมเราก็จะมาซีดึงผ่านเลยค่ะเพื่อทำตุ่ม นี่นะแล้วก็พันเข็มสองครั้งลงฝั่งนี้เลยด้วยพอสองคอสองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ตามด้วย F หนึ่งครั้ง จบกีบนี้ด้วยโซ่สอง X ลงบน X แถวที่แล้ว นี่นะคะเราได้หนึ่งกีบเต็ม ลักษณะนี้ค่ะโดยเราจะทำตุ่มแค่โซ่สามนะคะแล้วก็ ให้มันเป็นลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปเราจะเอากีบนี้นะคะไปเชื่อม วิธีเชื่อมก็ปกติเลยขึ้นงานด้วยโซ่สอง F พอสองคอครั้งที่หนึ่ง พอสองคอครั้งที่สอง พอสองคอครั้งที่สามนี่เราจะเอาไปเชื่อมก็ถักโซ่สามค่ะ แล้วก็ไปหยิบกีบนะคะตรงปลายกีบจุดไหนก่อนก็ได้อะจุดนี้ก่อนก็ได้ทำแค่เป็นตัวอย่างนะคะสาธิต ปักลงไปตรงจุดกึ่งกลาง ดึงผ่านหนึ่งสองสาม ลงฝั่งนี้ก็พอสองคอสองครั้ง F หนึ่งครั้ง จบกลีบด้วยโซ่สอง X ลงบน X อีกหนึ่งกลีบค่ะ เหมือนกันพอสองคอ ครั้งที่หนึ่งพอสองคอครั้งที่สอง พอสองคอครั้งที่สาม โซ่สาม ปลายกลีบเสร็จแล้วก็ไประหว่างกลีบปักเข็มลงไปแล้วก็ดึงผ่าน โซ่สาม เอามาเกี่ยวให้ได้สองเส้นนะคะกับพอสองคอหลักเมื่อกี้ดึงผ่าน ลงฝั่งนี้พอสองคอสองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง F หนึ่งครั้ง จบกลีบด้วยโซ่สอง X ลงบน X นี่ค่ะจะขึ้นกลีบถัดไปก็โซ่สองแล้วก็ถักเหมือนกันนี่ค่ะถักไปอีกจนครบทั้งห้ากลีบนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงกลีบสุดท้ายค่ะ กลีบสุดท้ายของเราก็ปักลง ปลายกลีบนี้ดึงผ่าน โซ่สาม เหมือนเดิมค่ะ ดึงผ่านกับพอสองคอก่อน แล้วก็พอสองคอสองครั้ง ตามด้วย F จบด้วยโซ่สอง C ดึงผ่านกับหลักที่เราขึ้นงานเลยค่ะ ล็อกหนึ่งครั้ง ตัดไหมเก็บหางไหมได้เลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูงาน นี่นะคะดอกแซมตรงปลายเสื้อของเราเห็นไหมก็จะมีหนึ่งกีบห้อยเป็นติ่งๆแบบนี้งานเรามันก็จะกลืนกันเป็นงานเหมือนลายลูกไม้นะคะ กลืนกันกับลายตัวเสื้อเลย นี่ค่ะ จุดถัดไปก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งกีบก็จะมาห้อยๆตรงนี้ค่ะ ตรงปลายแขนก็ทำลักษณะเดียวกันกับชายเสื้อนะคะ เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าวนรอบปลายแขนเลยค่ะ ทีนี้ก็ถักดอกเต็มลงในทุกช่องว่างหน้าหลังแล้วก็ด้านข้างซ้ายขวานะคะทั้งแขนด้วยแล้วก็ ตรงชายเสื้อก็ทำลักษณะเหมือนเมื่อกี้ที่บอกค่ะให้ถักไปจนครบทุกจุดเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตงานตอนเสร็จเรียบร้อยพร้อมรีวิวนะคะ นี่ค่ะดอกแซมดอกสุดท้ายตรงชายเสื้อก็จะห้อยลงแบบนี้หนึ่งกีบเป็นเหมือนลายลูกไม้เลยนะคะ ถักครึ่งตัวเอามาให้ดูฝั่งที่ถักกับยังไม่ถักค่ะ ตรงแขนเสื้อก็เสร็จแล้วนะคะ สวยมากๆค่ะเสื้อลายนี้ เป็นเสื้อไอริสแต่เอามาประกอบเป็นตัวเสื้อ ลูกไม้นะคะสวยดี และนี่ก็คือเสื้อที่เราถักดอกแซม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขึ้นหุ่นให้ดูเลย สวยมากๆค่ะ มองไกลๆเหมือนลายลูกไม้เลยนะ ไม่เหมือนงานถักเลย เพื่อนๆจะเล่นสีหรือไม่เล่นก็ได้นะคะ อันนี้เป็นตัวที่สอง ตัวแรกที่สาวน้ำมนต์ถักทำเป็นสีเดียวก็สวยดีค่ะ อันนี้เราเล่นสีเป็นสีม่วง ดอกชั้นใน ชั้นนอกก็ทำเป็นกีบนะคะ ด้วยไหม ที่ว่าเล่นเหลือบสีนะคะ สวยมากๆค่ะ สำหรับเสื้อดอกแก้วกัลยานี้ไม่รีดก็สวยนะคะ อย่างเช่นตัวที่ใส่อยู่นี้ก็เสร็จแล้วก็ใส่โชว์เลยค่ะ เราก็จะได้ความยับยุยี่ของเส้นไหม ก็จะเป็นธรรมชาติอีกแบบนึงนะ หรือจะรีดด้วยไฟอ่อนๆนะคะ เราก็จะได้งานสวยๆตลอดไปเลยค่ะ ครั้งต่อไปก็ไม่ต้องนำมารีดอีกนะคะ งานเราก็จะอยู่ทรงตลอดไปค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ และเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้ำมนต์ได้ทำคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆในคราวต่อไปด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ